ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับผม กับการดูดวงไพ่ยิปซีประยุกต์ตามสไตล์ของผมที่เน้นความกระชับรวดเร็วทันใจฉับไวตรงประเด็นนะครับผม ย้ำกันเสมอนะครับว่าผมดูด้วยความตั้งใจนะ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าซีเรียสนะครับผมนะคำทำนายของผมไม่อาจครอบงำชีวิตคุณได้ แต่คำทำนายของผมสามารถเป็นแนวทางเออ เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้จริงๆนะ ขอให้ดูยังมีประโยชน์ ดูดวงยังมีประโยชน์ รู้ก่อนป้องกันแก้ไขได้ก่อนดูยังมีสติประมาณนี้ แล้วชีวิตก็จะดีงามขึ้นแน่นอนนะครับผม การดูดวงในคลิปวิดีโอของผมนี้จะเป็นการดูดวงโดยภาพรวมภาพกว้างแบบ general reading นะครับ เป็นดวงทั่วไปนะ ไม่สามารถตรงทุกท่านได้ ถ้าอยากให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ได้เลยนะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธานะครับผม แล้วก็ขอฝากเพจ Facebook อ่า MottoCreator กับ Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วย เอาไว้นำเสนอเรื่องราวกิจกรรมอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ลงใน YouTube อ่านะครับ ไปติดตามกันได้ครับผม ในส่วนของการดูดวงวันนี้ก็จะเป็นการดูดวงแบบเลือกไพ่อ่าเหมือนคุณได้เลือกไพ่ด้วยตัวเองนะ Pick a card Pick a Deck มีไพ่ให้เลือกสามกอง โดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานเพื่อให้ได้ทำสมาธิสงบจิตสงบใจกันก่อนอ่าทำใจสบายๆ แล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองก็กองที่หนึ่งสีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆัง กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อทันใจ และกองที่สามสีแดง หลวงพ่อรวยนะครับ เลือกเอาตามที่คุณรู้สึกว่าตรงใจที่สุดถูกชะตาที่สุดประมาณนี้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าองค์ไหนกองไหนจะได้ผลแบบไหน ขอให้เลือกตามเซนส์ของคุณได้เลยนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้ผลที่ตรงและแม่นยำที่สุดกับตัวคุณ แต่ถ้าเปิดมาแล้วไม่ตรงพลังงานไม่ตรงก็สามารถดูกองอื่นได้อย่างที่บอกนะครับ ว่าดูสบายๆไม่ต้องซีเรียสอ่าประมาณนี้นะครับ และในวันนี้เราจะดูเรื่องอะไรหัวข้ออะไรกันก็ไปรับชมกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขามีความรู้สึกนึกคิดตามที่พูดไหมตรงตามที่พูดไหมอ่าเขารู้สึกตรงตามที่พูดไหมคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ The Chariot หกไม้เท้า Six of Wands เอ่อแล้วก็ Judgment กองนี้ทายง่ายมากตามหน้าไพ่นะครับ ไม่สามารถตรงทุกท่านผมอ่านตามหน้าไพ่ขยายความได้ว่า ความรู้สึกนึกคิดของเขาตรงกับที่พูดเป๊ะ คนนี้ตรงไปตรงมา เออคำไหนคำนั้นเชื่อถือได้แล้วก็ มีความมุ่งมั่นในเป้าหมายสูงมาก มีความมุ่งมั่นพูดอะไรคิดอะไรต้องทำให้ได้เป้าหมายคือสิ่งสำคัญในชีวิต ซึ่งบางคนอาจจะดูมุ่งมั่นเกินไปจนดูเครียดด้วยซ้ำนี่ แต่อย่ามองเป็นข้อเสีย ความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ดี เขาเชื่อมั่นในความที่ว่าทำอะไรได้อย่างนั้น แล้วก็ยังเชื่ออีกว่าทุกสิ่งบนโลกนี้ล้วนไม่มีความบังเอิญ ทุกสิ่งล้วนยุติธรรมแล้วทำอะไรได้อย่างนั้นดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่จริงจังกับคำพูดมาก สิ่งที่เขาพูดออกมาเชื่อถือได้เขารู้สึกตามนั้นจริงๆไม่รู้จะทายอะไรยืดยาวไปกว่านี้เพราะว่าหน้าไพ่ชัดขนาดนี้เอาเป็นว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาก็แล้วกันถ้าเขาเคยเหลาะแหละเหยาะแหยะมาก่อนนั่นแปลว่าตอนนี้เขาปรับปรุงตัวใหม่แล้วเป็นคนใหม่แล้วเป็นคนปากตรงกับใจแล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแล้วตรงไปตรงมาชัดเจนตรงประเด็นบางทีตรงจนน่าตกใจเออ ขอให้เข้าใจเขาเลยว่า เป้าหมายเขาชัดขึ้นแล้ว เขาปรับปรุงตัวมาแล้วเขาคิดดีแล้วเขากำลังพิสูจน์ตัวเองกับบางสิ่งบางอย่างอยู่กับความสำเร็จที่เขาคาดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าณเวลานี้ ความรู้สึกนึกคิดของเขาตรงกับสิ่งที่เขาพูดนะครับคุณกองที่หนึ่งไม่มีอะไรจะทายให้ยืดยาวไปกว่านี้แล้ว <laughs> คำทำนายสั้นจริงๆตามสไตล์ผมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้และกันขอให้คุณกับเขาได้พบสิ่งดีๆร่วมกันขอให้ไว้ใจกันมากๆเชื่อใจกันมากๆเป็นกำลังใจให้กันไปหนักนิดเบาหน่อยก็นะคุยกันดีๆนะครับสิ่งที่เขาคิดความรู้สึกของเขาตรงกับสิ่งที่เขาพูดเชื่อได้เลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ เขารู้สึกตรงตามที่พูดไหมอ่ะความรู้สึกนึกคิดของเขาตรงตามที่เขาพูดไหมคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ห้าไม้เท้า Five of Wands โอ้ยชุลมุนนิดหน่อยอ่ะสี่เหรียญ Four of Pentacles สิบไม้เท้า Ten of Wands ความรู้สึกนึกคิดของเขาตรงกับสิ่งที่เขาพูดไหมดูตามหน้าไพ่นะไม่สามารถตรงทุกท่านผมอ่านไปตามหน้าไพ่ขอขยายความว่า สิ่งที่เขารู้สึกไม่ค่อยตรงกับคำพูดสักเท่าไหร่อ่ะไม่ใช่ไม่ดีนะฟังก่อน มันหมายความว่าเขาเป็นคนที่รู้จักพูดจาถนอมน้ำใจคนรู้จักประนีประนอมอลุ่มอล่วยอะไรแบบนี้มักจะใช้คำพูดเป็นกลางๆเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือข้อพิพาทใดๆทีนี้พอเขาพูดออกไปแล้วเขาก็มักจะเก็บกลับไปเครียดเองเสมอๆว่าเอ้ยทำไมพูดอะไรออกไปอย่างนั้นเออไม่น่าเลยหรือบางทีก็เครียดกับคำพูดตัวเองว่าตัวเองจะทำได้อย่างที่พูดไหมไม่ใช่คนหล่อแหละไม่ใช่คนโลเลไม่ใช่ข้อเสียแต่อาจจะเป็นข้อติงนิดนึงว่าเขาอ่ะเขาพยายามประนีประนอมดังกล่าวแล้วก็ทุกคำพูดของเขาเขาพยายามพูดให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้เกิดความสุขทางใจความพึงพอใจสูงสุดแต่พอพูดไปแล้วเครียดเองเออประมาณนี้ เขามักจะเถียงกับตัวเองบ่อยๆตีกันเองในหัวสมองบ่อยๆเออแล้วก็ไม่พอใจคำพูดตัวเองย้อนหลังบ่อยๆพูดไปแล้วค่อยกลับมานึกเสียดายค่อยกลับมาเครียดอะไรประมาณนี้ คำพูดของเขากลายเป็นภาระเออจะว่าพูดไม่คิดก็ไม่ขนาดนั้นนะเรียกว่าเขาคิดคิดมากเลยแหละไตร่ตรองมาอย่างดีก่อนพูด เพราะว่าเขาต้องการให้สถานการณ์ดูดีที่สุดออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดจะว่าเป็นคนเจรจาเป็นก็ได้แต่ข้อเสียนิดเดียวคือพอพูดไปแล้วกลับมาเครียดเองเออ คำพูดกลายเป็นนายไปแล้วไงเนี่ยนี่คือลักษณะของเขาเพราะฉะนั้นจะถามว่าความรู้สึกนึกคิดของเขาตรงกับที่พูดไหมก็บอกเลยว่าไม่ตรงเท่าไหร่บางทีเขาไม่พอใจเออแต่อาจจะบอกว่าอืมโอเคอยู่ฉันยังโอเคได้หรือแม้แต่ว่าอากาศร้อนเหนื่อยหิวเขาก็จะไม่บ่นเลยถ้าใครถามหิวไหมเหนื่อยไหมร้อนไหมพักก่อนไหมเขาก็จะเป็นแบบว่าประมาณไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่ะเออได้อยู่ได้อยู่ยังไหวอยู่อะไรแบบเนี้ยอืมความรู้สึกเขาจะไม่ค่อยตรงกับสิ่งที่พูดเท่าไหร่เขาจะพูดเพื่อให้คนอื่นสบายใจแม้ตัวเองจะเหนื่อยประมาณนี้นี่คือลักษณะของคนกองสองที่คุณถามถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงจะเป็นใครก็แล้วแต่แม้แต่ตัวคุณเองก็ได้พลังงานสามารถสลับกันได้นะครับย้ำว่านี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านตรงไม่ตรงลองดูก็ประมาณนี้คุณกองที่สองถ้าคุณเป็นคนใกล้ชิดเขาคุณอาจจะค่อยๆเรียบๆเคียงๆเป็นกำลังใจให้เขาคอยเสนอแนะไอเดียดีๆให้เขาคอยดูแลกันนะเออเวลาเขาไปรับปากใครหรือเขามีความเครียดกับสิ่งที่เขาเผลอลั่นวาจาเผลอรับปากใครไปแล้วคุณอาจจะให้ข้อคิดเขาได้อาจจะให้สติเขาได้บ้างว่าเฮ้ยบางอย่างก็ตามใจตัวเองบ้างเถอะเอออย่าพูดเพื่อเอาใจคนอื่นหรือว่าพูดเพื่อให้คนอื่นสบายใจแล้วกลับมาเครียดเองอะไรแบบนี้เลยนะแคร์ความรู้สึกตัวเองบ้างอะไรแบบนี้นะครับคุณสามารถเป็นกำลังใจให้เขาได้เพราะฉะนั้นกับหัวข้อนี้ก็ชัดเจนว่าพลังงานกองนี้ ความรู้สึกนึกคิดของเขาไม่ตรงกับคำพูดเสียทีเดียวไม่ใช่ไม่ดีแต่แปลว่าเขาแคร์คนอื่นมากไปประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะหัวข้อเขารู้สึกตรงตามที่พูดไหมเออความรู้สึกนึกคิดของเขาตรงตามที่พูดไหมคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Hermit หนึ่งดาบ Ace of Swords แปดดาบ Eight of Swords โอเคมาขยายความกันคุณกองที่สามอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาตามหน้าไพ่นะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับผมอ่านตามหน้าไพ่ กองที่สามเนี่ยคนที่คุณถามถึงเนี่ยดูเป็นคนพูดน้อย เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการพูดจาสักเท่าไหร่เพราะเป็นคนพูดน้อยสงวนคำพูดสงวนท่าทีสงวนกริยาแต่ถ้าพูดออกมาเนี่ยคมมากเฉียบคมบาดลึกถึงก้นบึ้งหัวใจเลยถ้าเขาพูดออกมาสักคำหนึ่งเนี่ยเออ ข้อดีเขามีมากแต่ข้อเสียเขาก็เป็นคนค่อนข้างเก็บความรู้สึกอย่างที่ว่าพูดน้อยต่อยหนักแต่ก็เก็บความรู้สึกเออคล้ายๆกองเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง กองเมื่อกี้พูดเยอะแต่กองนี้จะเป็นคนพูดน้อยนะ พูดน้อยต่อยหนัก แล้วก็มักจะเก็บคำพูดตัวเองไปเครียดเองอืมบางทีก็เผลอพูดอะไรที่ผูกมัดตัวเองแล้วก็เอาไปเครียดว่าจะทำได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเออ เพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าเขารู้สึกยังไงเขามีความรู้สึกนึกคิดตรงกับที่พูดไหมบอกเลยว่าค่อนข้างตรงนะ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นหรือไอ้สิ่งที่เขาพูดน่ะเขารู้สึกตามนั้นจริงๆเพียงแต่ว่าคำพูดของเขาสามารถทำร้ายคนอื่นได้ถ้าเขาพูดตรงเกินไปหรือแม้แต่ทำร้ายตัวเองถ้าพูดออกมาแล้วเขาเอากลับไปคิดทบทวนว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันพูดไปฉันจะทำได้แค่ไหนอะไรประมาณนี้จะเป็นการคิดวกวนพอสมควรกับตัวเองเหมือนกับคำพูดผูกมัดตัวเองคำพูดกลายเป็นนายไปซะแล้วอืมพลังงานกองนี้คล้ายๆกองเมื่อกี้เออแต่อันนี้จะพูดน้อยกว่ากองเมื่อกี้พูดมากกว่า ยังไงก็แล้วแต่ถือว่าเป็นพลังงานดีเพราะว่า Hermit เนี่ยเขาวางตัวเป็นวางตัวเก่งวางตัวดีรู้จัก รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเอาตัวรอดได้ในทุกๆสถานการณ์รู้ว่าอะไรควรพูดรู้ว่าอะไรไม่ควรพูดอย่างที่บอกว่าคำพูดเขาเฉียบคมอืมพูดน้อยต่อยหนักพูดออกมาทีตรงประเด็นฟันฉับขาดสองท่อนเลยอะไรประมาณนี้เขารู้จุดนี้ของเขาดีเขาเลยไม่พูดมากนี่ เขาจึงพูดเท่าที่จำเป็น สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ตรงกับคำพูดของเขานะตรงพอสมควรอืมแต่บางทีก็มีเป๋บ้างแหละตามภาษาเป๋บ้างลังเลบ้างเพราะว่าเฮ้ยพูดออกไปแล้วจะทำได้ไหมว่าอะไรแบบนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นกองสามนี้สรุปก็คือความรู้สึกนึกคิดของเขาค่อนข้างตรงกับสิ่งที่พูดเออแม้จะเป็นคนที่สงวนท่าทีพูดน้อยแต่พูดน้อยต่อยหนักพูดออกไปแล้วตรงกับความคิดแน่นอนแม้จะมีเป๋บ้างไม่ต้องกังวลคุณสามารถเป็นกำลังใจให้เขาได้ ตรงไม่ตรงลองไปพิจารณาปรับใช้กันดูนะครับผมคำทำนายของผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้แต่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นี่คือการดูดวงอย่างเกิดประโยชน์นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ